ก็โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยอยู่ในเกม Call of Duty Mobile ครับผม ซึ่งในวันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วครับผม Call of Duty ได้อัปเดตกับกันดั้มครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่เหลือจะเชื่อจริงๆ ก็อัปเดตวันนี้จะเป็นยังไง ก็ไปดูกันเลยครับผมในเกม Call of Duty Mobile เอาไม่ไปเหรอ ไปดิ ซึ่งก็นะครับผมตามที่เราได้เห็นกันนะครับผม Call of Duty Mobile ได้อัปเดต collab กับกันดั้มครับผม อัปเดตอย่างนี้แต่ละอันที่ collab มาเหลือจะเชื่อจริงๆ ก็ครับผม ก็เขาก็อัปเดตใหม่มา มีโหมดใหม่อย่าง Gundam Team Deathmatch อยู่ตรงนี้ครับผม ก็ แล้วก็จะมาลองเล่นครับผมว่ามันเป็นยังไง ไปครับผม let's go ซึ่งเราก็จะมีหลายตัวให้เลือกครับผม มีทั้งกัน มีอะไร มีกันดั้มให้เลือกหลายตัวแล้วครับผม ก็ ตอนนี้เราก็เลือกได้แค่ตัวเดียวผมผมมีแค่ตัวเดียว <laughs> ไม่ก็กันดั้มทั้งสอง
ガンダムデスマッチ。
ครับผมเป็นไงเอ่ย
撮影開始。敵機を撃破してください。
ก็ทำการสอยกันดั้มของฝ่ายตรงข้ามให้ได้ครับผม สอยมาให้หมดเลย ไปก็ได้พี่ พี่ครับ โอ้เอเนจีหมด เอเนจีหมด โอ้ยลมลม โอ้ยรับแสงรับแสง ตายตายโอ้ยโดน เฮ้ยพี่ พี่แมทก็สวยนะ ผมกำลังว่าแมทสวยอยู่เลยพี่ พี่ทำงี้ได้นะพี่ เจอผม โดนไปโดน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 
深刻なダメージを受けています。
โดนแน่โดนไม่โดนอ่ะเป็นไงล่ะไม่โดน
注意してください。
โอ้ย เอ้ยเจ็บหนัก
落と
โอ้ เรียบร้อย
味方機、敵機を撃破。
โอ้สามารถเกิดใหม่ได้โอ้โอเคเยี่ยมไปเลย
さすがです。
เออ อืมพี่ พี่พี่พี่ ก็เจ็บไปนะบางที
味方機、敵機を撃破。さすがです。
โอ้เออโดนช็อตโอ้ เฮ้ยพี่ ใจเย็นใจเย็น ผมเล็งตัวผมจะโอ้ยพี่
頼もしい味方ですね。
ก็สามารถใช้ skill อะไรได้ครับผม อ๋อ
味方がやられました。
ผมยังไม่ได้ปรับผม
味方機撃墜。
โอ้ แรงมากพี่ เออทีอันตรายอะไรหมอลำไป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 
頼もしい味方ですね。
กระสุนหมดโอ้ยเอาจอด ไป เฮ้ยนี่ไง
味方がやられました。
เฮ้ยเล็งด้านล่างสิเว้ย กระสุนหมดโอ้เนี่ย รอผมโหลดกระสุนก่อนดิพี่ เจอดีแน่ โอ้เดี๋ยวกระสุนหมด ผม mobile suit ผมจะจัดการพวกคนเอง
頼もしい味方ですね。
โอ้ย ทางไหนวะนะ
味方機、
ไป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 
敵機を撃破。さすがです。
ผมไปซะ ไป นั่นแหละยิงมันยิงมันยิง
頼もしい味方ですね。
เออโอ้เราใส่ตรงไหนวะน่ะ อือหือ
味方機、
โอ้
敵機を撃破。さすがです。
โอ้ ย อะไรอะ Victory ชนะแล้วเหรอ ไวจัง โอ้ยอุ้ยนุกนุกนุกเฮ้ยนุกนุกนุกเฮ้ยนุกนะนุกนะไปอีกรอบเราอีกสักเกมหนึ่งเอ๊ะเป็นทีม
作戦開始。敵機を撃破してください。
เอ้ย เอ๊บ เอ๊บ ไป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 ยิงอากระสุนหมด นี่ภาพสวยนะว่าไปนี่ผมปรับไฮนะเนี่ย อุ้ยสวยสวยสวยแมทแมทแมทว่าอลังการมากๆเลย แต่ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามโดดเป็นโดดเป็นจิงโจ้เลย โดนแค่ห้าเอง ไปครับไปครับ ไม่โดน ไป เออ โอ้โห เอางี้เลยพี่ เอางี้เลยเหรอ เออ เอ้ยไป
敵機の撃破を確認。
ปึ้ม ฮ่าฮ่า
やりましたね。
ลืมใช้ลืมใช้ skill ไม่เห็น
ダメージが拡大します。回避してください。
เอาไปไหนแล้ว เออ มองไม่เห็น ปึ้ม ไป
敵機を撃破しました。
ไป ฮ่าฮ่า อีอีอี ไปไปไป ไป ไปไหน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 ยิงขอตอดหน่อยขอโอ้ยขอตอดหน่อยขอตอด
味方機、敵機を撃破。
เอ้ย
さすがです。
อะไรอะ skill เนี้ย เฮ้ยเออเอ็กอู
味方機、敵機を撃破。
โหอะไรวะน่ะ
さすがです。
โอ้ยไม่โดนอ่ะ ทำไมผมครับผมก็จะมีกิจกรรมให้ทำแล้วผมก็จะมีภารกิจอะไรให้ทำก็ มารับกันด้วยนะฮะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราเราเอ้ยได้กันดั้มตัวใหม่อ่างั้นก็ลองเลย มาเฮ้ย มาครับโอ้เราเอาอันนี้อันนี้ก่อนวิงกันดั้มซีโร่อ่าไป
ガンダムデスマッチ。
มาดูกันว่ารูปหล่อคนนี้ทำอะไรได้
作戦開始。
แงวกวาดยิงโอ้โหเดี๋ยวเขายิงมาแทนดิ โอ้ย อือ
ダメージを受けています。
อ่าไป
注意してください。
เออ เฮ้ยตัวนี้ตัวระยะไกล เหมาะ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  เฮ้ย
頼もしい味方ですね。
ตัวอื่นอยู่ไหนตัวอื่นอยู่ตัวอื่นอยู่ไหน ปริ้ว แบร โดนไหมไม่โดนเลย เออไป สอยไป เป็นกันดั้ม sniper
味方機撃墜。味方機敵機を撃破。さすがです。
อะไร
頼もしい味方ですね。味方機
ไม่โดนเลย
敵機を撃破。さすがです。
โอ้ยเอ้ยจะกดแมททำไมโอ้ย ปิ้ว ฮ่าฮ่าเฮ้ยจากไหนวะเนี่ย
味方機敵機を撃破。
ด้านหลังเหรอ
さすがです。味方がやられました。
แค่นี้ก็สนุกแล้วยิงไปยิงกันมาเนี่ยไม่ต้อง เอาปืนไรเฟิลอะไรมาตีแล้วเฮ้ยหลังหลังละ เออ
味方機
อ่าฮ่า
敵機を撃破。さすがです。
เรียบร้อย ชนะไปอีกเกม
作戦開始。敵機を撃破してください。
โอ้ตัวระยะใกล้ตัวระยะใกล้ ต้อง ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆเดินเข้าไปแล้วก็ทิม ทิมมันทิม ทิมมัน ทิมมันเอาหายไปไหน ทิมมัน
味方機撃墜。
ทิม ทิมเข้าไป
頼もしい味方ですね。
ทิมมันโอ้ย
ダメージが拡大します。
เอา
回避してください。
โอ้ย อ๋อถ้าพุ่งไปตี
味方がやられました。
นี่อะไร เอาเลย ultimate form
落とされ。
โอ้ย โอ้ยจากไหนวะเนี่ย ผมอยู่ในดงศัตรูผมอยู่ในดงเท้า
戦力は半分以下になっています。注意してください。
ฟันเข้าไปโอ้ย
味方機、敵機を撃破。
เฮ้ย โอ้ยมันก็ตัวนึงเหมือนกันโอ้ย
落とされた。
โอ้โหมารอฟันเลยเหรอ โอ้
落とされた。
ย
味方がやられました。
แพ้เลย defeat อืม แพ้เลย แพ้ที่ตัวระยะใกล้สามตัว
ガンダムデスマッチ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันฟันมันฟันรัวเลย
撃破してください。
หน้าหนาวเข้ามา
เอาแล้วเข้ามาเฮ้ยกูยิงไม่โดนเลย
หน้าหนาวเข้ามากูยิงไม่โดนเลย
เป็นคำที่ เรานี่อยู่
โอ๊ย
โอ้
มันตีกูตาบอดแล้ว
ですね。
หน้าหนาว
สแปม
แม่ง
เข้าให้ก็รู้เด่นอีสาน
เล่นวิงซีโร่ไม่ถนัดเลย
ว่าโสดอีหลีบ่แม่นเศรษฐี
เฮ้ยมันสแปมไม่หยุดเลยอ่ะ เอ้าผมผมสิ้นชีวาเลย
ครับผมเล่นวิงซีโร่ไม่ถนัด
แล้วใครให้เลือกวิงแต่ก็เลือกวิงซีโร่กันมาเนาะ
ไม่ให้ผมผมผมเพิ่งได้ครั้งแรกไงคุณแม่งพอเล่นจริงไอ้ที่แม่งมันไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้อะ
อืดอ่ะเราจะเสมอหรือว่าเสมอเลยเป็นเหตุ
โอ้ยเสมอ
เหตุที่ฟ้า
機を撃破しました。
โอ้ สำหรับคลิปนี้ขอขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ครับผม บ๊ายบาย